เถื่อนตัดเถื่อน องค์ที่3การพบกันของสหายเก่า แดดร่มลมตกลงทุกขณะผู้กองเดชาคลุกอยู่ที่บ้านนายอินไม่ยอมไปไหนยิ่งได้ฟังทั้งข้อมูลเรื่องราวในอดีตเขายิ่งลดความกังขาในตัวบุคคลตรงหน้าลงจนแทบจะเรียกได้ว่าเชื่อสนิทใจ สายตาของนายอินไร้ซึ่งความโหดร้ายหรือชั่วช้าแต่เป็นสายตาของผู้สูญเสียที่พยายามทวงความยุติธรรมสุดชีวิตทั้งให้แก่คนรักของตนและคนอื่นๆที่ตกที่นั่งเดียวกัน และยังพยายามป้องกันไม่ให้ใครหน้าไหนถูกเอารัดเอาเปรียบอีก แต่ถึงอย่างนั้นการกระทำของนายอินหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมออินหมอยากลางบ้านผู้รักษาได้แทบทุกโรคก็ถือว่าผิดกฎหมายผิดต่ออาญาแผ่นดินอยู่ดี นั่นทำให้ผู้กองเดชาหนักใจอยู่ไม่น้อยเพราะหากเป็นอย่างที่นายอินบอกตนเบื้องหลังความเน่าเหม็นซึ่งคนชักใยเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่แต่ชั่วช้ามันก็ไม่ง่ายหากจะเล่นด้วยแบบนี้ ผู้กองเดชานิ่งเงียบอยู่นานนายอินเองก็ไม่ปริปากใดๆนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ฝั่งตรงข้ามเมื่อมองยอดตาลที่ไหวลู่ตามลม ครั้นแล้วจู่ๆก็ถอนใจออกมาจนผู้กองเดชาเหลือบตามองมีอะไร อุตส่าห์หลบหน้าคนได้ตั้งหลายปีสุดท้ายก็หนีไม่พ้นสินะ พูดอะไรฉันไม่เข้าใจมึง เอาเถอะที่พูดนั่นน่ะหมายความว่ายังไง มีคนกำลังมาครับผู้กอง นายอินว่าเลี้ยวมองทางเดินราบเรียบระหว่างต้นตาลอันเป็นทางเข้ามายังบ้านหลังนี้คนที่ผมไม่อยากพบหน้าเอาเสียเลย ผู้กองเดชามองตามก็เลยเห็นว่ามีชายสองคนกำลังตรงมาที่นี่ ยิ่งใกล้ยิ่งไม่เชื่อสายตายิ่งรายละเอียดชัดเจนยิ่งหายใจหายคอไม่คล่องสารวัตรอัครเดชและอดีตสารวัตรดำรงบุญสนอชั้นยศล่าสุดก่อนเกษียณหรือก็คือพ่อบังเกิดเกล้าของเขานั่นเอง ทั้งคู่เดินปรีเข้ามาหยุดยืนยังลานโล่งหน้าบ้านก่อนที่อดีตสารวัตรดำรงจะตะโกนทักทายเสียงดังฟังชัดขัดกับอายุอานามจนลูกชายแท้ๆยังแปลกใจ หายหัวไปสนานเลยนะไอ้ลูกหมากูหรืออุตส่าห์ไว้ใจมีอะไรทำไมไม่บอกให้กูช่วยมึงทำกับกูแบบนี้ได้ยังไงวะไอ้อินฮะ เชิญข้างบนก่อนครับหัวหน้าสารวัตรมีอะไรขึ้นมาแล้วก็ค่อยคุยกัน งานหน้าแบบนี้ประเดี๋ยวเอ็นคอจะมีปัญหาแล้วมาโทษผมอีก นายอินเอ่ยปากเชิญอย่างเสียไม่ได้กระนั้นก็ยังไม่วายค่อนแคะจิกกัดด้วยอาการสนิทสนม ผู้กองเดชางงเป็นไก่ตาแตกหัวหน้าอย่างนั้นหรือ นายอินหมายถึงใครพ่อของตนเองอย่างนั้นหรือ อาคันตุกะด้านล่างไม่ปฏิเสธให้เสียน้ำใจเพราะแต่แรกก็มีจุดหมายแบบนี้อยู่แล้ว ก้าวฉับๆขึ้นกระไดเรือนเสียงดังตึงตัง เจ้าบ้านโคลงศีรษะด้วยอาการระอาใจขั้นสุดบ่นลอยๆพอให้กระทบประสาทของทุกคน ที่ไหนก็ที่นั้นผงผางเอะอะวุ่นวายปันควายตื่นพลุ ผู้กองก็อย่าไปเอาอย่างหัวหน้าเขานะครับมันจะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาลำบาก ปากเก่งเชียวนะมึงเดี๋ยวนี้ดูท่าจะห่างมือห่างตีนนานไปหน่อยกระมัง อดีตสารวัตรดำรงหรือที่นายอินเรียกว่าหัวหน้าตามชั้นยศในขณะทำงานด้วยกันซึ่งเป็นเพียงผู้กองกล่าวยิ้มเย้ยตบบ่านายอิน 2-3 ครั้งก่อนเดินอ้อมไปนั่งยังเก้าอี้ไม้ที่ว่างอยู่ สวัสดีครับท่านสารวัตร สารวงสารวัตรอะไรล่ะเดี๋ยวปัดหลังแหวนบอกกี่ครั้งกี่หนสำหรับพวกเราแล้วมีแต่คำว่าพี่น้อง ยศตำแหน่งมันก็แค่หัวโขนเท่านั้น สารวัตรอัครเดชว่าทำท่าจะใช้มาเงกเขกบาลนายอินเช่นเดียวกันเขาเดินไปนั่งยังเก้าอี้ว่างอีกตัวผู้กองเดชาได้แต่มองหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีคนพวกนี้สนิทสนมกันขนาดนั้นเลยหรือ อีกอย่างจะว่าเป็นอุปทานหรือความบังเอิญก็สุดจะเดาได้ ทันทีที่ทั้งสามนั่งลงพร้อมหน้ารวมตนเข้าไปอีกหนึ่งจนไม่เหลือเก้าอี้ว่าง มวลอากาศราวถูกกดทับบีบอัดให้ไม่สบายตัว ยิ่งสายตาของแต่ละคนที่มองกันจึงทำให้เยือกเย็นจับจิต กับพ่อหรือสารวัตรอัครเดชที่เขาเรียกว่าอาความกลัวเช่นนี้ไม่เคยมีมาก่อน หยุดเล่นกันแค่นี้ไม่ดีหรือครับหัวหน้า ลูกชายคนเดียวของท่านจะขาดใจตายเอานา นายอินว่าพลางยื่นผ้าขม้าให้ผู้กองเดชาเช็ดเลือดกำเดาแดงข้นที่ไหลเยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ก็ถ้าแค่นี้มันทนไม่ได้ก็สมควรแต่ตายไปซะ ได้ยินบิดาว่าแบบนั้นผู้กองเดชามีอันหันขวับยายตาเฒ่านี่จึงพูดราวกับตนเองไม่ใช่ลูกใช่เชื้อเช่นนี้ ไปโกรธเกลียดอะไรลูกตัวเองขนาดนั้นเล่าพี่ดำรง พูดไม่รักษาน้ำใจเด็กมันเลย มึงน่ะหุบปากไปเลยไอเดช อดีตสารวัตรดำรงขู่ฟ่อเรียกขานนามสารวัตรอัครเดชสั้นๆตามความเคยชิน แต่ไหนแต่ไรมาไอ้เจ้าเด็กคนนี้มันดื้อแพ่งไม่ยอมฟังฉัน อะไรที่สอนให้มันก็ค้านไม่ตั้งใจ รู้ทั้งรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่มีดปืนระเบิดที่ฆ่าคนได้ยังทำเป็นเก่งกล้า มันจะรู้บ้างไหมว่าหัวอกคนเป็นพ่ออย่างกูแทบระเบิดตายทุกวี่ทุกวัน ก็เพราะห่วงมันจะไม่เป็นอันกินอันนอน ตอนอยู่ส่วนกลางก็กลางทำตัวเด่นเหนือคนอื่น พอได้ย้ายมาอยู่นี่กูหรือนึกว่าจะอุ่นใจได้ดันไปงัดกับคนเหนือคนอย่างไอ้อินมันเข้า พ่อจะบอกอะไรให้นะเจ้าเดชาฝีมือเองนะเทียบขี้ตีนไอ้อินมันไม่ได้หรอก อีกอย่างไอ้อินมันไม่ใช่คนที่เองต้องไปสู้รบปรบมือด้วยที่ไหนนู่นโน่นโน่นโน่นไอ้ที่อยู่สูงกว่าไอ้เดชมันโน่นที่เองต้องระวัง แม้สารพัดคำพูดที่หลุดออกมาจากปากอดีตสารวัตรดำรงจะดูแข็งกร้าวไร้ความรู้สึกไร้น้ำจิตน้ำใจกระทั่งต่อลูกชายตนเองแท้ๆก็ตามแต่ทั้งสารวัตรอัครเดชและนายอินต่างก็รู้ดีว่าเหล่านั้นล้วนมาจากใจที่เป็นห่วงลูกชายคนนี้กว่าใครในโลก นี่มันเรื่องอะไรกันครับพ่ออเดช รู้จักกับนายอินนี่ด้วยเหรอครับ สรรพนามที่ผู้กองเดชาใช้เรียกขานชายผู้ที่ตนเองเคยคิดจะจับจะฆ่าเปลี่ยนไป มันฟังดูอ่อนลงทว่ายังคงไว้ซึ่งระยะห่างด้านความสัมพันธ์ รู้สิ อดีตสารวัตรดำรงตอบทันควัน ก็มันเป็นลูกน้องของพ่อเป็นเพื่อนร่วมรบกับพ่อกับอเดชของเองมาตั้งแต่หนุ่มๆโน้นแล้วก็นะเองก็ควรจะเคารพไอ้อินมันด้วยมันไม่ใช่คนร้ายกาจชาติชั่วที่ไหนพ่อเอาหัวเป็นประกัน แต่คดีที่ผู้กองเดชาสุดจะหาคำใดมาอธิบายให้บิดาเข้าใจ ดูแล้วท่านคงยังไม่รู้ว่านายอินที่ท่านบอกว่าเป็นคนดีนักดีหนาเพิ่งจะฆ่าคนตายไปหมาดๆและสารวัตรอัครเดชเองนั่นแหละที่ออกคำสั่งให้ตัวเขาจัดการชายผู้นี้ เรื่องไอ้นายกพลากรละสิพ่อรู้แล้ว จริงอยู่ในทางกฎหมายเราไม่สามารถชี้เป็นชี้ตายใครได้ทั้งนั้นถ้าเบื้องบนหรือผู้รับผิดชอบโดยตรงไม่สั่ง แต่ก็นะ พ่อเข้าใจความรู้สึกของทั้งเองแล้วก็ไอ้อินมันดี พูดเรื่อยเปื่อยแบบนี้เด็กมันไม่เข้าใจหรอกพี่ดำรง เล่าให้เจ้าเดชามันฟังไปเลยไม่ดีกว่าหรือ เล่าให้มันกระจ่าง เวลานี้ยังไงก็กันมันออกจากเรื่องนี้ไม่ได้แล้วด้วย ดูท่าตัวเป้งจะหมายหัวมันเข้าแล้วล่ะเชื่อผมสิ ตอนนี้คอเจ้าเดชมันพาดอยู่บนเขียงรอเพียงคมมีดสับลงมาเท่านั้น มันก็จริง อดีตสารวัตรดำรงคลางเครือ เรื่องมันก็นานมาแล้วล่ะนะ เป็น10 ปีแล้วล่ะ แต่ก็ยังเชื่อมโยงกันมาถึงตอนนี้เพราะมีคนรับช่วงต่อเรื่อยๆก็แล้วมันยังไงกันล่ะครับปะโธ่ เรื่องมันนานมาแล้วยังเชื่อมโยงมาถึงตอนนี้คนรับช่วงต่อแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะครับใจเย็นๆครับผู้กองใจเย็นๆนายอินปรามทั้งพ่อทั้งอาแทบไม่เชื่อสายตาผู้กองเดชากลับสงบสติอารมณ์ได้อย่างว่าง่าย เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อสมัยที่ทั้งอดีตสารวัตรดำรงสารวัตรอัครเดชและนายอินยังทำงานด้วยกันขณะนั้นทั้งสามเป็นถูกจัดให้อยู่ในหมู่ตำรวจชั้นพิเศษต้องปฏิบัติงานสองหน้า โดยปกติทั่วไปต่างคนต่างก็ประจำอยู่ที่กรมกองในเขตที่รับผิดชอบของตัวเอง หน้าที่ยศตำแหน่งก็เป็นไปตามกระบวนการปกติ อดีตสารวัตรดำรงเป็นผู้กอง สารวัตรอัครเดชและนายอินมียศร้อยตำรวจโทหรือผู้บังคับหมวด โดยทั้งคู่ประจำการคนละสภ.เช่นเดียวกับผู้กองดำรงในขณะนั้น ส่วนงานอีกหน้าที่ต้องปิดบังไม่ให้ใครรู้ ทั้งสามคือหนึ่งในตำรวจพิเศษที่เรียกว่าหน่วยตำรวจลับ ซึ่งจะถูกเรียกใช้ในคดีพิเศษเท่านั้น และขึ้นตรงกับผบ.ตร.เพียงผู้เดียว หน่วยที่ว่ามีด้วยกัน 12 คน แต่ละคนจะมีฝีมือเก่งกาจไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับธาตุและราศีเกิด ซึ่งจะต้องมีวันตกฟากภายใต้โจโรฤกษ์หรือ ฤกษ์โจร เพราะชะตาจะคานกันกับพวกผู้ร้ายกินกันไม่ลง ประหนึ่งเอาเกลือจิ้มเกลือ โจรผู้ร้ายสมัยก่อนยึดถือฤกษ์โจรเป็นฤกษ์ดีในวันออกปล้น หน่วยตำรวจลับซึ่งมีตำรวจที่เรียกได้ว่าเก่งกาจในวิทยาคมถึง 12 คน ซ้ำยังเกิดใต้ฤกษ์ดาวโจรจึงกลายเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของพวกมัน ที่ไหนที่นั้นเจอกันเป็นบู๊แหลกและกลุ่มโจรทั้งหลายก็มีอันต้องพ่ายไป กระทั่งมีข่าวไม่ดีถูกส่งมาถึงผบ.ตร.มันเป็นข่าวเกี่ยวกับการทุจริตของข้าราชการหลายหน่วยงาน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีตำรวจเอี่ยวอยู่ด้วย ข่าวที่ว่านี้มาพร้อมกับหลักฐานที่ยังไม่แน่นหนาพอจะจัดการทางกฎหมายกับตัวผู้กระทำผิดได้ ดังนั้นจึงเข้าหน่วยตำรวจพิเศษอีกครั้ง ผนวกกับนายอิน หรือขณะนั้นก็คือหมวดอิน ขอย้ายมายังอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกระบุว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นสภ.เด่นเหล็กจึงกลายเป็นที่ทำงานใหม่ของนายตำรวจหน่วยลับผู้นี้ ทว่าอยู่ๆหมวดอินกลับหายตัวไปไร้วี่แวว ติดต่อไม่ได้ ข่าวคราวสุดท้ายคือหมวดอินเข้าร้องเรียนเรื่องข้าราชการทุจริตพร้อมหลักฐาน แต่แล้วเขาก็ไม่ได้สานต่อ ดังนั้นหลักฐานที่ว่าจึงไม่ถูกกระทำการใดๆอันเป็นการสืบสาวราวเรื่องหาความจริงเพิ่ม เพราะมาจากปากของนายตำรวจที่เพิ่งเข้าประจำการไม่ถึงอาทิตย์เพียงคนเดียว และที่สุดหลักฐานที่ว่าก็หายไป เช่นเดียวกับตัวผู้แจ้ง มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทางผบ.ตร.และคนอื่นๆในหน่วยพยายามตามหา ก็ได้ข้อมูลเพียงแค่ว่า บ้านของภรรยาหมวดอินเสียชีวิตแล้วทั้งหมด นั่นรวมถึง เจ้าตัวภรรยาอดีตพยาบาลสาวท้องอ่อนๆด้วย แต่หมวดอินหายตัวไป วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆเหล่าข้าราชการทุจริตทั้งหลายในแต่ละภาคถูกตามเก็บจนร่อยหลอ ระหว่างนั้นทั้งหน่วยก็พยายามสืบข่าวของหมวดอินเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไร้วี่แวว กระทั่งผู้กองดำรงที่ได้ขึ้นเป็นสารวัตรเกษียณอายุราชการ และหมวดอัครเดชซึ่งได้เลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดด จากผู้หมวดเป็นผู้กองจนเป็นที่อื้อฉาว ล่าสุดคือเขาถูกส่งมาประจำการยังเด่นเหล็กในตำแหน่งสารวัตร เขาเตะตัดขาตำรวจรุ่นพี่หลายคน ใช้ความเจ้าเล่ห์เพทุบายสารพัดอย่างให้ได้ขึ้นเป็นสารวัตรจนต้นสังกัดสืบทราบและเด้งเขามายังเด่นเหล็กเพื่อเป็นการลงโทษ และผบ.ตร.เองนั่นละที่เป็นคนสั่งกำจัดเขาทางอ้อมเพราะการถูกโยกย้ายจากส่วนกลางมาประจำการในพื้นที่ไกลปืนเที่ยง มันก็เปรียบเสมือนบีบบังคับให้ยอมลาออกโดยดุษฎีไกลๆทุกคนต่างก็รู้ว่า พลตำรวจเอกสิทธิวัฒน์จันศรีมาผบ.ตร.ที่ว่าเป็นคนเถนตรงและซื่อสัตย์ยึดหลักคุณธรรมเป็นที่ตั้ง หากพบว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดในหน่วย นักรบสีกากีกระทำการมิชอบหรือเป็นไปในทางเสื่อมเสียเกียรติเขาสามารถหั่นฉับตัดทิ้งโดยไม่สนว่าจะยศตำแหน่งใดหรือเป็นลูกเต้าเหล่าใครทั้งนั้น หากแต่ความจริงคือเขามาทำงานงานที่ไม่มีคนนอกล่วงรู้ งานที่พลเอกสิทธิวัฒน์สั่งโดยตรง เดือนแรกที่มาประจำการกำนันและเหล่านายทุนถูกฆ่าโดยบุคคลปริศนา พอสืบสาวดูแล้วผู้ตายล้วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตทั้งสิ้นเพียงแต่เป็นพวกปลาซิวปลาสร้อยหางแถว ตัวการใหญ่ยังไม่สามารถจัดการได้ ในระยะเวลาที่ว่านั้นอุตรดิตถ์มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมาย ตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจมีการโยกย้ายการหายตัวไปของหมวดอินและสิ่งที่เขาพยายามกระทำตามที่หมวดอินแจ้งและร้องขอให้ตามเรื่องการทุจริตส่งผลให้คำสั่งย้ายฟ้าผ่าร่วงใส่เขาและโยกเอาผู้การบดินทร์จากจังหวัดพิษณุโลกมาแทนนับแต่นั้นเป็นต้นมา ตลอดเวลานับแต่ย้ายมาจนถึงปัจจุบันสารวัตรอัครเดชเฝ้าตามหาข่าวคราวของอดีตเพื่อนตำรวจหน่วยลับควบคู่กับการทำงานเก็บหลักฐานคดีทุจริตที่ยังปิดไม่ลง ข้อมูลค่อยๆแน่นหนาขึ้นทีละน้อยแต่โฉมหน้าของผู้ชักใยกลับยังไม่ถูกเปิดเผยแบบชัดเจน เวลานี้ข้อมูลเท่าที่มีคือผู้การบดินทร์สารวัตรจำนงนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรและประทวนอีกร่วม10นายที่มีเอี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตซ้ำยังมีข้าราชการจากหน่วยอื่นอีกหลายคน และมีหลายคนที่ถูกเก็บ มันเป็นการเก็บจริงๆถูกฆ่าทิ้งศพประจานพร้อมกับความผิดไม่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการท้องถิ่นและนานครั้งจึงจะเกิดเรื่อง สารวัตรอัครเดชคิดว่าอาจเป็นฝีมือของนายอินก็ได้แต่ไม่ว่าจะตามกลิ่นยังไงคนร้ายมักจะไวกว่าตนเองอยู่หนึ่งก้าวเสมอนั่นยิ่งทำให้มั่นใจเข้าไปอีก เรื่องการทุจริตหรือแม้หลักฐานจะเชื่อมโยงไปที่ตัวนายตำรวจที่กล่าวมาทว่าเบื้องบนยังไม่ออกคำสั่งให้ลงมือเพราะหากจัดการตอนนี้นายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังซึ่งยังเป็นเพียงเงาคนสีดำจะไหวตัวทัน และคราวนี้สถิติการปิดคดีของหน่วยตำรวจลับ ก็จะมีคำว่าไม่สำเร็จเป็นครั้งแรก แล้วพ่อมาทำอะไรที่นี่ครับเกษียณแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าในทางหน้าที่การงานทั่วไปที่คนนอกเห็นแล้วก็ใช่ แต่กับหน่วยลับอย่างพวกเราแล้ว ไม่มีหยุดทำงานเพื่อประเทศชาติไม่หยุดทำงานจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น เราคือตำรวจลับไร้ยศไร้ชื่อไร้นามมีเพียงพี่น้องเท่านั้นและมันก็จะเป็นเช่นนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ นายอินหรืออดีตหมวดอินช่วยต่อคำพูดของอดีตสารวัตรดำรงจนจบประโยค มึงน่ะจำสัตยาบันของเราได้แต่มึงกลับทิ้งพวกเราไปหรือไอ้อิน นายอินสีหน้าสลดลงทันทีเมื่อถูกหัวหน้าว่าแบบตีแสกหน้าแบบนั้น ความตั้งใจจริงของเขาคือไม่อยากให้ชื่อหน่วยตำรวจลับต้องแปดเปื้อนด้วยเรื่องส่วนตัวของตน ทว่าประโยคต่อมาของอดีตสารวัตรดำรงกลับทำให้สีหน้าสลดมองเศร้านั้นเปลี่ยนไปเขาตื้นตันใจจนต้องยิ้มทั้งน้ำตา สิ่งที่มึงทำกูเข้าใจกูให้เวลามึงทำตามใจตัวเองมานานเกินไปแล้ว กลับมาได้แล้วไอ้น้องรัก เรื่องบางเรื่องไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ด้วยคนคนเดียว หลังจากนั้นก็มีการสนทนากันอีกหลายอย่าง ทั้งเรื่องสัพเพเหระทั่วไปจนถึงเรื่องเครียดสถานะของผู้กองเดชาเวลานี้แม้จะเรียกไม่ได้เต็มปากว่าเป็นหนึ่งในตำรวจลับ แต่จากความสามารถที่ตัวเขามีรวมทั้งข้อมูลต่างๆที่ได้รับนั่นเท่ากับว่าภารกิจครั้งนี้เขามีส่วนร่วมแล้วถึงจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม อดีตสารวัตรดำรงค้างที่บ้านของนายอินปล่อยให้สองคนซึ่งยังมีสถานะเป็นตำรวจของสภ.เด่นเหล็กกลับไปทำงานทำการเสียเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยยิ่งข่าวว่านายใหญ่ของตำรวจอุตรดิตถ์ลงพื้นที่เพื่อตรวจงาน แต่สารวัตรประจำสภ.และผู้กองซึ่งใครก็รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันหายไปทั้งวันเช่นนี้ ย่อมไม่เป็นที่พอใจแน่ๆไอ้อินเพื่อเป็นการไถ่โทษที่มึงทิ้งพี่ทิ้งน้องคืนนี้เตรียมตัวให้พร้อม พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วเป้าเด่นๆของพวกมันมี3คน ลูกชายกูไอ้เดชแล้วก็มึง แต่ดูท่าเบื้องหลังของพวกมึง มันคงยังไม่รู้หรือถึงจะรู้ก็ยังไม่มั่นใจ นายเขาถึงส่งกูมา จะปิดคดีหรอครับหัวหน้า ถ้าทำได้ก็ต้องทำเลยแต่ถ้าไม่ได้ตัดช่องทางทำมาหากินของมันตัดแข้งตัดขายุเยะเพื่อบีบให้ไอ้ตัวชักใยโผล่หัวออกมา ไปจัดการตัวเองซะคืนนี้กูอาจต้องพึ่งมึงมากกว่าครั้งไหนๆ ครับหัวหน้า นายอินตอบสั้นๆก่อนก้าวลงเรือนและหายไปท่ามกลางความสลัวรางยามโผล่เพล ทิศทางที่เขากำลังมุ่งไปคือดงไผ่สุสานของเมียรัก หาใช่แต่เถ้ากระดูกของนางแต่ที่นั่นมีสิ่งที่เขาจำเป็นต้องใช้ฝังอยู่ด้วย รถเก๋งนิสสันคันกลางเก่ากลางใหม่เพราะไม่เคยได้รับการเอาใจใส่เช็ดล้างเท่าใดนักวิ่งฝ่าความมืดออกมาจากบ้านห้วยแมง ทันทีที่พ้นเขตหมู่บ้านสองข้างทางล้วนถูกปกคลุม ด้วยความมืดมนอนธการ ด้วยภูมิประเทศที่ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง นอกจากแสงไฟหน้ารถของสารวัตรอัครเดชและผู้กองเดชาซึ่งขับตามหลังทิ้งระยะห่างพอประมาณแล้ว ไม่มีความสว่างใดๆอีกเลยบนถนนสายนี้ ขณะที่สารวัตรอัครเดชเพลิดเพลินกับความมืดมิดสองข้างทางและอิ่มอกอิ่มใจ เมื่อในที่สุดก็หาตัวเพื่อนเก่าจนพบซ้ำยังแอบอิจฉาในความเก่งกาจอยู่ห่างกันไม่ถึง100 กิโลดีไม่ดีอาจเคยเดินสวนกันตามตลาดไม่ก็สถานที่ต่างๆแต่นายอินกลับสามารถปกปิดตัวตนจนแม้แต่เพื่อนอย่างเขาก็จับไม่ได้ ก่อนจะถึงแยกสักใหญ่เพียงไม่กี่สิบเมตร ภาพที่มองผ่านกระจกหน้ารถของผู้กองเดชาเล่นเอาเจ้าตัวสะดุ้งโหยงเมื่อจู่ๆรถเก๋งของสารวัตรอัครเดชเกิดพุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่จอดเสียอยู่ข้างทาง ตัวเขามองเห็นสัญญาณเตือนที่คนขับทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วและมั่นใจว่าตัวสารวัตรอัครเดชเองก็น่าจะเห็นเช่นกัน แล้วเหตุใดเจ้าตัวจึงพุ่งชนชนิดไม่มีการแตะเบรกนั่น เสียงโครมสนั่นพร้อมเกิดไฟลุกท่วมทันที ผู้กองเดชากระทืบเบรกก่อนถึงจุดเกิดเหตุไม่มากนักสับสุดฝีเท้าตรงไปเพื่อช่วยเหลือสารวัตรอัครเดชออกจากซากรถมั่นใจว่าชนแรงขนาดนั้นคำว่าเจ็บสาหัสคงหนีไม่พ้น ก่อนจะถึงไม่กี่ก้าวน้ำมันและประกายไฟก็ก่อปฏิกิริยาเคมีต่อกันเสียงระเบิดกึกก้องกัมปนาทที่มาพร้อมแรงอัดและความร้อนยังผลให้ผู้กองเดชามีอันกระเด็นหงายหลังศีรษะกระแทกพื้นเพราะไม่ทันได้ตั้งตัว ห่วงวินาทีนั้นในหัวมีแต่ความมึนงงอะไรอะไรที่มองเห็นพลาเลือนหมุนคว้างโสตประสาทดับไปชั่ววูบมีเพียงเสียงหวีดปานจิ้งหรีดนับร้อยกำลังร้องระงมก้องจนไม่สามารถสดับสิ่งใดได้ ตูมและอีกตูม เสียงระเบิดติดกันสองครั้งซ้อนที่ตามมาในอีกไม่กี่วินาทีแม้จะไม่รุนแรงเท่าครั้งแรกแต่มันเป็นการย้ำเตือนโดยไม่ต้องมีใครบอกสารวัตรอัครเดชคงไม่รอดแล้วเป็นแน่แท้อเดช อเดชอเดช ผู้กองเดชาพยายามร้องเรียกสหายบิดาที่ติดอยู่ในซากรถแม้ใจจะบอกว่าแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดแต่ขณะนั้นเขานึกอะไรไม่ออก ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากตะโกนและตะโกนราวคนกำลังบ้าคลั่งท่ามกลางแสงสว่างแดงวาบจากเปลวเพลิงใครคนหนึ่งเยื้องย่างตรงเข้ามาหาช้าๆแวบแรกผู้กองเดชาทั้งดีใจทั้งประหลาดใจเพราะคิดว่าสารวัตรอัครเดชคงรอดมาได้แบบหวุดหวิด ต่อเมื่อมองเห็นได้ชัดเพราะระยะห่างระหว่างเขาและบุคคลผู้นั้นไม่ถึง10 เมตรความหวังก็พังทลายลงคนคนนั้นไม่ใช่สารวัตรอัครเดช แต่เป็น จ่าวันชัยจ่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เงียบ ไม่มีเสียงตอบจากอีกฝ่ายที่ยังเอาแต่ยืนนิ่งมองเขาด้วยสายตาบ่งบอกถึงความแค้นเคือง แรกทีเดียวผู้กองเดชายังคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่แล้วเขาก็จับความรู้สึกบางอย่างได้จากจ่าวันชัยค่อยๆยันกายลุกขึ้นขบกรามแน่นถามเสียงทุ้มต่ำมือขวาปลดซองหนังกำด้ามปืนเตรียมพร้อมมึงเป็นใครแล้วมาสิงจ่าเขาทำไม เช่นเดิมไร้คำตอบจากจ่าวันชัยซึ่งเวลานี้ถูกสิงสู่ด้วยวิญญาณชั่วร้ายตนใดตนหนึ่ง ไม่มีทางเลือกหากจะช่วยจ่าตำรวจผู้นี้คงมีแต่ต้องขับไล่ผีร้ายออกเสีย คิดได้เช่นนั้น ผู้กองเดชาประนมมือว่าพระคาถาเรียกใช้เหล่าผีที่ตนเลี้ยงไว้ออกมาใช้งานเวลานี้เขาทั้งโกรธทั้งโมโหทว่ากลับรู้สึกว่าสติตนเองตั้งมั่นมากกว่าครั้งไหนๆ สิ้นสุดการเรียกหาผีตายห่าตายโหงทั้งหลายพลันปรากฏลายล้อมทั้งคู่เอาไว้ จัดการมันซะดึงมันออกมาจากตัวจ่าวันชัยเดี๋ยวนี้ ผู้กองเดชาสั่งการเสียงเฉียบขาดไม่มีรีรอเหล่าดวงจิตผีพรายตายโหงทั้งหลายพุ่งเข้าใส่จ่าวันชัยทันที ทว่าผลที่หมายใจไว้ว่าจะได้เห็นกลับไม่เป็นไปตามนั้น ฝูงผีเลี้ยงของผู้กองหนุ่มอันตรธานหายไปในพริบตา เป็นเช่นครั้งที่นายอินใช้ความเข้มขลังของจิตขับไล่ไม่มีผิดเพี้ยน คนอื่นต้องมีคนอื่นอยู่ที่นี่และจะต้องเป็นคนที่มีอาคมขลังไม่น้อยไปกว่านายอินอีกด้วย นั่นคือสิ่งที่ผู้กองเดชาครวญในใจ เลิกสนใจจ่าวันชัยไปชั่วครู่ กรอกตามองพยายามเค้นจิตหาตัวคนบงการ และนั่นเอง ถือเป็นการเปิดช่องโหว่ จ่าวันชัยพุ่งเข้าใส่บีบคอผู้กองเดชาด้วยมืออันแข็งปานคีมเหล็ก แม้จะไม่ทันตั้งตัวแต่เขาก็เป็นถึงที่หนึ่งในรุ่นเมื่อครั้งเรียนนายสิบ การต่อสู้แบบประชิดตัวทุกแขนงล้วนฝึกมาแล้วอย่างชำนาญ ผู้กองเดชาแก้ไขได้ก่อนที่คอของเขาจะหักคามือจ่าตำรวจผู้ถูกสิง ขณะง้างหมัดไม้จะเหวี่ยงใส่ใบหน้าของจ่าวันชัยด้วยทั้งความเคยชินและท่วงท่าการต่อสู้ที่ติดพัน ผู้กองเดชามีอันชะงักค้างเมื่อนายตำรวจตรงหน้าแสดงท่าทีอ้อนวอนราวกับเขารู้ตัว รอดพ้นจากการถูกสิงแล้ว ผู้กองช่วยผมด้วยจ้าเท่านั้นเองเพียงมารยาง่ายๆก็สามารถทำให้ความฮึกเหิมโกรธเกรี้ยวของผู้กองหนุ่มมลายสิ้นเขาลดมือลงคลายหมัดที่กำแน่นมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่จ่าวันชัยเปลี่ยนสีหน้าจากเศร้าเป็นสุขล้นฉีกยิ้มกว้างชักปืนยิงใส่ในระยะเผาขน เสียงปืนแผดลั่นผู้กองเดชาผงะหงายตามแรงปะทะปืนพกประจำตัวหลุดกระเด็นออกจากซองหนังข้างเอวที่ปลดล็อกไว้ก่อนหน้า กระสุนนัดนั้นกระทุ้งกลางอกพอดิบพอดี แรงปะทะจากกระสุนขนาด.357ที่ยิงใส่ในระยะเพียง2 เมตร พลังทำลายล้างแทบจะบดกระดูกช่วงอกของผู้กองเดชาให้แตกหักเสียหายมันบีบอัดกดทับให้ทั้งปอดและหัวใจของเขาหยุดทำงานไปชั่วครู่ แม้จะไม่สามารถชำแรกแทรกผ่านผิวกายแต่ความตายเพราะขาดอากาศหายใจก็ยืนรออยู่ตรงหน้าแล้ว ในห้วงแห่งความเป็นความตายท่ามกลางความพล่าเลอะเลือนและมึนงงผู้กองเดชาซึ่งขณะนั้นจวนเจียนจะหมดสติมองเห็นจ่าวันชัยยืนคร่อมร่างตนเองและจ่อปืนมาที่ใบหน้า จริงอยู่ว่าร่างอันเป็นภาชนะนั้นคือจ่าตำรวจผู้ที่เขาเคยร่วมงานด้วย แต่ดวงจิตอำมหิตแค้นเคืองครึ่งโกรธภายในเป็นของคนอื่น ใบหน้าซึ่งควรจะเป็นของจ่าวันชัยกลับกลายเป็นความดำมืดไม่มีอวัยวะใดๆให้มองเห็น อุทธังอัตโทสระจิตตัง แชะ ขาดคำผู้กองเดชาปืนในมือจ่าผู้ถูกสิงพลันยิงไม่ออกจะง้างนกเหนี่ยวไกกี่ครั้งก็เหมือนเดิม และในห้วงนั้นเองราวกับมีพลังบางอย่างเอ่อล้นออกมาจากภายในตัวผู้กองเดชา ตัวผู้กองเดชารู้สึกว่าครั้งนี้เขาสามารถใช้มันได้ พระเวทพระมนต์ทั้งหลายแหล่ในสมุดข่อยที่เขาเคยท่องจำจนขึ้นใจแต่ไม่เคยใช้มันสำเร็จ ล้อมก็ไม่เจอเดินผ่านก็ไม่เห็นพุทธังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูธัมมังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูสังฆังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูคะเตสิอหังปิตตานะชานามิโจราโจวาโจวาปรายันเต พลันร่างที่นอนแผ่หลาของผู้กองเดชาอันตรธานหายไปในทันที ผีร้ายที่สิงจ่าวันชัยอยู่พ่นลมคลางหึ่มๆด้วยความโกรธไม่ใช่เพียงแค่ใช้อาคมกำบังกายไม่ให้ใครเห็นแต่ผู้กองเดชาหายไปจากจุดนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยขณะที่ตนเองซึ่งเป็นพลายยังหาไม่พบ ใครคนหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืดหยุดยืนอยู่ข้างๆจ่าวันชัยมองพื้นถนนอันว่างเปล่าซึ่งเคยมีร่างผู้กองที่ตนปองร้ายนอนสิ้นสภาพอยู่ บัดนี้เหลือเพียงปืนพกที่ทำตกไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้น ก้มลงหยิบขึ้นมาขบกรามแน่นถอนพระเวทเรียกพรายออกจากร่างจ่าวันชัย ในใจเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ฉับพลันนั้นจ่าวันชัยผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวพลันเข่าทรุดเกิดความมึนงง โดยที่สติยังไม่ทันได้ตั้งศีรษะของจ่าตำรวจผู้น่าสงสารพลันสะบัดล้มฟุบเลือดและมันสมองไหลออกมาจากรูขนาดนิ้วชี้ จ่าวันชัยตายโดยที่ตนเองไม่รู้ตัว โปรดติดตามตอนต่อไป